เสียงมันเหมือนคน ร้องอ่ะ เหมือนตัวอะไรร้องสักอย่าง อย่างเงี้ยเอ้ยถ้าผมโดดไปมันจะไม่เป็นอะไรหรอ ใช่ปะ เออเป็นดิตายแล้วเนี่ย เอ้ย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 อย่าเล่นแบบนี้ อาจารย์ อย่าเล่นแบบนี้ไม่เอา เรารู้จักกันเหรอใจเย็นเย็น ว้าย ตายแล้ววิ่งจ้า ไม่อยู่แล้วครับ เจ้มาจากไหนเนี่ยโธ่ สวัสดีครับ DETEMPO นะ <laughs> เอาละครับเราจะมาต่อกันจาก part ที่แล้วนะครับ เราจะมาดูกันว่าข้างล่างนั้น จะมีอะไร ดันลงไป อะไรขึ้นมา เฮ้ย อะไรอ่ะ ให้ผมทำไงอ่ะ โดดไปเหรอเฮ้ยจ้า โอเคได้ครับ หย่อนตัวลงไปช้าๆช้าๆนะช้าๆนะ จะมีอะไรหรือเปล่า ลงไปเลยใช่ปะ ปล่อยนะงั้นอ่ะ โอ้ย ตกใจ บ้าบอ มีอะไรไหม เราต้องไปทางไหนเอ่ย ทางนี้แน่นอน ไม่มีอะไรหรอกมั้ง เหมือนมีใช่มันมีมันมันมีปิงมันมีปิงแล้วคุณผู้ชม แต่ผมผมฝึกมาแล้วล่ะ คือผมไม่กลัวอะไรแล้ว แค่นี้ ทำอะไรผมไม่ได้หรอก ขอลองหน่อย ดันได้ ปั้ง อ้าวอ๋อ ก็ว่ามันไม่มีก้นบ่อเฮ้ย ไปทางไหนต่อ เชียละ เอ้ยอะไรอ๋อโอเค รอครับรอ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  ไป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  ใจเย็นครับใจเย็นใจเอ้ยไม่ไม่ไม่สไลด์ทำไมอ่ะ โอเคครับ โอเค รอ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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เราทำได้เราทำได้ เราทำได้เราทำได้ บอกตัวเองว่าทำได้ ทำได้สิ วิ่ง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  โอเค ไม่ได้เด็กกันหรอก วิ่งฮะ รออะไรล่ะ เอ๊ะทำไมมัน น่ากลัวอย่างนี้วะ จะมีอะไรขึ้นมานั่นก็ว่าแล้ว วิ่ง หนึ่งสองสามโดดอ๋อจ้า เนี่ยฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ได้แอมผมหรอก เอ้ย โอเค ไม่ได้แอมรอบสองจ้า สั่นอะไรอ่ะทำไมมันสั่น เอ๊ะ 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 เอาน้องน้อง น้อง เฮ้ย อะไรของเองวะ เราอยู่ที่ไหน เราอยู่ที่ไหน ตรงนี้ไปไม่ได้ครับ น่าจะต้องขึ้นบันได เลเดอร์ เลเดอร์ สเต สเต โอ้จะฮึบ จะเท่งจะ จะเท่งจะ ไปต่อสิ มีอะไรไหม อ่ะเรา เอ้ย ทำ เราเหนื่อยเหรอ ทำไมเราก็แบบ เอ๊ะ เราควรจะไปข้างบนหรือว่า ผมว่ามาในนี้ก่อนก็แล้วกัน ไม่น่าเอ้ย อืม จับได้นะ ตีสักทีนึง ชอบมาทำแบบนี้ มาทำให้ตกใจแล้วก็ไป มันน่ากลัวรู้ไหม ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ ใช่ไหม โห เสียงมัน ประตูฝืดมากเลยนะ ออดแอดออดแอด ทำไมไม่เอาน้ำมันหรือจาระบีจาระบง มาวางมาหยอด เสียงมันเหมือนคน ร้องอ่ะ เหมือนตัวอะไรร้องสักอย่าง อย่างเงี้ย น่ากลัว ฮึบ อันนั้น อันนั้นคืออะไรอ่ะ ฮึบ คืออะไรวะ ข้อสอบเหรอ กระดาษคำตอบ เอ่อ รับ กาแฟสัก สักหน่อยไหม สักแก้วไหม เอาไหมครับ ไม่เอาเหรอ งั้นก็วางไว้ อุ้ย โอ้ย เจ๋ง ต้องขึ้นบันได เตะต่อเตะต่อเตะ มีอะไรไหม ฮึบ ดูสิ ไม่มีนี่ ประตูเปิดได้ปะ ฮึบ ไม่ได้หรอก ไปเถอะ วิ่งต่อฮะ ขึ้นไปครับ ขึ้นไป ประตูน่าจะเปิดไม่ได้ มีดวงตาอีกแล้ว ดูดิฮะ น่ากลัว ฮึบ มีอะไรไหม สวัสดีครับ น้อง พี่มาดีนะ พี่มาดีเนี่ย มาเล่นด้วยกัน อันนี้ ปีนได้ โอเค ปีนได้อย่างนี้ โดดไปฝั่งนู้น เอ้ย เดี๋ยวนะ นี่มันอะไรอะ ตัวอะไรวะ อ๋อ กางเกง เอ้ย ถ้าผมโดดไปมันจะไม่เป็นอะไรหรอ หึ ใช่ปะ เออ เป็นดิ ตายแล้วเนี่ย อ่ะ น่าจะโดดไม่ถึงฮะ ต้องใช้ ปากเก๋า เอ้ย กระเป๋า ดึงมาครับ มันเป็นสัญลักษณ์อะไรอะ ตา มัน มันคืออะไร ความหมายมันคืออะไรครับ ฉัน อะไรอะ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ อุ๊ย ไม่ใช่ โดดอย่างนี้สิ ฮึบ อ่า อ๋อ เตียงแบบ พับได้ เฮ้ย ทำไมมันเอียงอ่ะ ก็นอนมีคนมา โต๊ะจาโมเลย ปีนต่อฮะ อ้าว นี่รูป รูปน้องนี่ ทำไมอ่ะ มัน มันทำไม ฮึบ เฮ้ย นั่นเจ้ เจ้ที่เราเจอตอนแรกใช่ไหม ที่ห้องเด็ก อึ๊บ ตุ๊กตา อย่าบอกว่ามันต้องพัง อ้าว มันต้องพังเหรอ งั้นตัวแรกที่เราเจอ เราไม่ได้พังอะ ทำไงอย่างนั้นอะ ไม่ต้องทำอะไรหรอกมั้ง แค่นี้ใช่ไหม แล้วเราก็ไปเข้าประตูมีกุญแจ อ่า เรามาต้องเอา เราเอากุญแจปุ๊บ ทิ้ง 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 โอเค โยน โยน อันนี้อ่ะ หม้ออะไรวะ ไม่รู้อ่ะ ทิ้งไป เดี๋ยวผมช่วยทำความสะอาดนะฮะ ใครเอากระปุกกะปิมาไว้ตรงนี้อ่ะ นี่ แอลกอฮอล์ไม่ดีต่อสุขภาพ ทิ้งไป เบียร์อีก ไม่เอา แย่มาก อุ้ย ไม่พังอ่ะ เออ จอกแจ๊ก จอกแจ๊ก เอากุญแจไป ไปไหน ไปเปิดประตูไง ไปลุยกัน อ้า โอเค ตรงนี้ โอเค เราไปลุยกันข้างหน้า ตายเอาดาบหน้า นี่ แต่ผมมีปืน มีไหม ไม่มีหรอก ไข แครก เปิดประตู โอ้ย อึ๊บ โอเค มันหนักอะ เอ๊ะ มันจะส่งเสียงใช่ไหม แล้วก็มันน่าจะมีตัวอะไรมาหรือเปล่า ใช่ไหม คิดว่านะ ผมคิดว่า อย่าร้องนะน้อง ถ้าพี่จับน้องจะร้องไหม ตกลงกันก่อน ผม ผมไม่ ไม่ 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 ไม่ส่งเสียงดังแน่นอนครับ จับได้เลย โอเคได้ อ่า โอเค น้องไม่ร้องดีมาก ฮึบ ไม่ร้องก็เฮียแหละ เฮ้ย เปิดประตู เปิดประตู เงียบ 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 น้องไม่เงียบ น้องไม่เงียบ สไลด์หลบ ยัง ยังไม่เงียบ หลบในนี้ ใช่ไหม โอเค ไม่มีคนมา ไม่มีตัวอะไรมา สบายใจ ไปฮะ เล็งแม่นๆ โอเค แล้วก็ ผมคิดว่าเราต้องหลบ เพราะมันมีที่ให้หลบ การอ่านเกมของผมอะ สามร้อย ไอ คิว คุณดู คุณดูไว้ ต้องเจอตัวอะไร แน่นอน ใช่ไหมวะ เจอไหม เจอเปล่า โอเค ไม่มี มีแต่รัฐทุย รัฐตุย ฮันนันกาดันตันตา เฮ้ย ไอ ไอคอแคก ไอด็อกเด็กที่ไม่ใช่ I love you ไม่ไหวแล้ว ต้องวิ่งแล้ว ผมว่าต้องเข้าไป อ้าว ไม่ได้เข้าไปในพัดลมนั่นหรอ เอ้ย น้อง น้องหิว น้องหิว คราวนี้น้องหิวใช่ไหม สไลด์ อาจ้า นี่ไง checkpoint ใช่ไหม checkpoint โอเค วิ่งฮะ โอ้ย โอ้ย ผม ล้มแล้วอ่ะ ขอใบชุบที ใครก็ได้มาชุบหน่อย ขอใบชุบ เอาโอเค ยังไหวฮะ จะยังสู้ ไหว ไม่บอกมา คุณได้ยินเสียงอะไรไหม เฮ้ย มันน่ากลัว แล้วเราก็กินอันนี้แล้วประตูก็ปิด แล้วเกมก็จบ ใช่ป่ะ ไม่ใช่หรอก โอเค ไม่ใช่ฮะ เราคิดมาก อ่า ไม่ใช่ตรงไหนแล้ว การอ่านเกมแบบ สามร้อย ไอ คิว โคตรเป๊ะ โอ้ยมี มี นี่มันคือตัวอะไรอ่ะ เป็นเหมือนเราเหรอ โดนจับมา หนู หรือตัวอะไร Help me ปล่อยฉันออกไป ฮัลโหล ฮัลโหล เออ เดี๋ยวฉันจะตก ดู ฮึบ เออ นั่นแหละอย่างนั้น วิ่งอะ หลบ เดี๋ยวมันต้องมา มันจะมาปะ ช่วยเพื่อน ช่วยไม่ได้ อันนี้เด็กเหรอ จับเด็กมาทำไมอ่ะ ฮึบ โอ้ shit นาย เราขอยืม เราขอยืมกรงนายหน่อยได้ไหม เราไม่รู้ว่าตรงนั้นน่ะ ถ้าดึงแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น เราไม่รู้หรอก แต่เรารู้สึกว่าเราจะต้องดึง เข้าใจไหม ฮึบ อาจารย์ เฮ้ย อ๋อ ประตูเปิด แล้วเราช่วยเพื่อนไม่ได้หรอ เหวี่ยงฮะ เหวี่ยงตัว หนึ่ง สอง เฮ้ยจะอาจารย์จ้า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  ขอโทษนะเพื่อน แต่เราต้องไปจริงๆ อ้าว อันนี้คืออะไร คือขังตัวเองไว้ข้างในนี้แล้ว ถูกปะ หรือว่าต้องปีน โอเค ปีน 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 จุดไฟ อันนี้อะไรเอ่ย เฮ้ยจะ อืม เกือบตก เกือบตก อย่าถล่มนะ อย่าถล่มนะ โอ๊ย โอเค ปลอดภัย อ้าว ลุง เอ้า ลุงปะ ใช่ลุงปะ เอ้ย เอ้ย อันแน่ เอ้ย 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 เน่ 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 อย่าเล่นแบบนี้ อาจารย์ อย่าเล่นแบบนี้ ไม่เอา เรารู้จักกันเหรออะ เฮ้ย จะมาเอามาฮึบอะไร ไอ้อย่าร้อง อย่าร้อง ใจเย็นเย็น คือเขาจะจับเราไปแต่งตัวเฉยๆฮะ อย่าไปคิดมาก จริงๆเขาเป็นคนใจดี คุณยายใจดี ตกลงเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงวะเนี่ย ใจเย็นๆฮะ เราต้องค่อยๆ เพราะว่าเขาตาบอดแต่หูดี จมูกดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อย่านะ ไปทางอื่น ไปทางอื่น โอเค รู้เรื่อง เดินเดิน เอ้ย ฟุตฟิต ฟุตฟิต ไปไปไป ไม่ไม่มี ไม่มี ไม่มีตรงนี้ ยายยาย ไม่มี ไม่มี เออ นั่นละ เดินเดินเดิน เอ้ยจ้ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ หนู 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 เมื่อกี้หนู ตัวนี้หนูตัวใหญ่กว่า โอเค เออตัวนี้แมว ตัวนี้แมวเลย อ่า โอเค รอละ รอแล้วฉัน โดดละ อึ๊บ ขึ้น โอเค ใจเย็นนะ ใจเย็น ยายเขาจะ อันนี้ปะ ฮึบ เอ้ย ไม่ได้แอมหรอก ฮ่าฮ่าฮ่า เฟี้ยว บอกเลย แต่ตรงนี้แหละปัญหา ไม่รู้ว่าเราจะต้องหมุน รอบเดียว เลย หรือว่ายังไง ถ้า มันค้างไหม เราลองไหม หมุนใช่ปะ แล้วก็ปล่อย โอ้ย มัน ต้องหมุนรอบเดียวดิอย่างเงี้ย หนึ่งสองสามไป เฮ้ย ไม่ทันล็อก อ้าว ตาย อ๋อ ยัง รอนะฮะ โอ้โห ถ้ารู้ว่าต้องทำอย่างนี้ตั้งนานนี่ก็ ไม่เหลือแล้วล่ะ เฮ้ย เจอ เฮ้ย เบา อะไรอ่ะ ทิ้งมาทำไมก่อนพี่ โอเคครับ จุดไฟ ขึ้น โอเค ขึ้นท่อฮะ เป็นหนูท่อ รับบทเป็นหนูท่อไปแล้ว เรา มีอะไรอีกไหม หืม ในท่อเนี่ยมีอะไรอีกไหม อะไรอ่ะ อ๋อ เอ๊ะ นี่มันโรงงาน โอ้ย อะไรอ่ะ เสียง อ๋อ โอเค ที่ทิ้งรองเท้า ก็นึกว่าอะไรทุก ชิบ ชิบละ ชิบละ ชิบหายละ ชิบหายแล้ว มันมีตัวอะไรอยู่ในนี้ เออ ชนไปดิ ฮึบ ทันไหมทันไหมทัน มันต้องทันอยู่แล้วแหละ ถ้าไม่ทันก็ตายอ่ะแค่นั้น เฮ้ยตรงนั้นไปได้เหรอ ไปได้ปะ หรือว่าเราต้อง ไปทางไหนไปต่อเหรอ ถ้าไปต่อนี่ไม่ทันนะ ล่อมันเป็นการล่อ โอเคครับเราจะ มุ่งตรงไปทางขวาให้สุดด้วยความเร็วแสงอาจารย์ ผมว่าไม่น่าทัน หรือว่าทัน เฮ้ยทัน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 โอเคทันอยู่ นะนะ ไม่ได้แดกหรอกนะฮ่า ฮ่าฮ่าเฮ้ย หนู รัฐทุย รัฐทุย อยู่ไหน ไม่ใช่สิ อันอ๋อโอเคหนูอยู่ข้างบน ว้าย ตายแล้ววิ่งจ้า ไม่อยู่แล้วครับ เจ้มาจากไหนเนี่ยโธ่ วิ่ง วิ่งเข้าไป หลบ เฮ้ยนี่ไงอันนี้ในลิฟต์นี่ ไม่อยู่หรอกไปแล้ว ท่องคาถาผมท่องผมท่องคาถาอยู่จงไม่เห็นกู ไม่เจอหรอก หาไปดิ นี่ ว้าวฟันสวยซะด้วย คนนี้ นั่น นี่ หมากฉันอยู่ไหน เอ้ยน้อง น้องช่วยเราเหรอ โอเค ไปครับ เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร หลบ ไม่มีหรอก ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไม่มีอะไร แล้วเราจะไปยังไงถ้าไม่มีอะไรอ่ะ เออ ฝั่งนี้ โอเค สบายมากเจ้าจิ๋ว มุดฮะ อุ๊ย เราต้องใช้ความเงียบฮะ จังหวะนี้ อุ๊ย ใจเย็น ปีน เบา ผ้า หยิบน้องมา เผื่อได้ใช้ เดี๋ยวนะ อันนั้นมีอีกตัวปะ มีวะไม่มีนี่ โอเคครับ เราเราน่าจะต้อง คว้างไป ไปแล้ว ไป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  ไปเลย ตัวนี้มีอีกตัวหนึ่งมีสองตัวสามตัว มีเยอะอยู่โอเคได้อยู่ ไปนับด้วยความเร็ว อย่าไปกลัว ถ้าเรามีความเร็วอ่ะ เราทำอะไรก็ได้ ถูกปะ ดัน ดันอืออะฮึฮึบโอเค เข้าไป ได้อยู่ โอเคปีนปีนปีน ไปไหน ไปต่อไม่รอแล้วนะ เสียงอะไรอ่ะ ทำไมมัน เบาเบาเบาโอเคเดินบนผ้า เดินบนผ้านะเขาไม่รู้หรอก ลบ อ๋อไม่มาหรอ โอเค ก็นึกว่าจะมา เปิดประตู เปิดประตู ลบ มาใช่ไหม นั่นไง ใจเย็นครับ ไม่เจอหรอกไม่เจอหรอก ไม่มีไม่มี เชื่อเชื่อผมเชื่อผม ไปห้องไปห้องนู้น เออ สมน้ำหน้า นั่นแหละ อยากรู้นัก กระโดนไป ไม่มีไม่มี เราดังเราดังอีก หนึ่งสอง สาม มันนาฬิกาไหนวะ เบาๆใจเย็น ทำได้ รอฮะรออีกครั้งหนึ่งใกล้แล้ว สามสองหนึ่งเอา สามก็ดังเลยเหรอไป วิ่ง มันไม่รู้มันไม่รู้ หาที่หลบหาที่หลบ หาที่หลบ ไป ไปแล้วเจ๊ เจอกัน อ๋อจอ อ้อน้อง ว่าน้องไปไหนอ่ะ เกือบไปแล้วไม่น่า โอเคครับ เปิดประตู เปิดสิ ใช่ไหมใช่เปิดปะ ไม่ใช่แหละ เป็นอย่างเงี้ย โอเคครับ สำหรับ part นี้เราขอหยุดไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาต่อ part หน้านะฮะ อย่าลืมติดตามกันนะครับ สวัสดีครับอ่ะอ่ะอ่ะเฮ้ยล้อเล่นนะ